สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Here We Go News by StepGuru โดยเซเบนในวันนี้ครับ ก็มีข่าวคราวฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาดูกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าโคตรมันเลยทีเดียวนะครับ เกมแรกเนี่ย สามหนึ่ง ครับ ที่ซาดิโอดารุสนะครับ บ้านของเบนฟิก้า แต่ว่าเกมนี้ครับ ไปเล่นกันที่แอนฟิลด์เนี่ย โอ้โห สุดมันนะครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ กับอิบราฮิมาโกนาเต้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถูกกอนซาโลรามอสเนี่ยตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง จากนั้นมาครับลิเวอร์พูลเนี่ยโซโล่สองประตูครับจากฟิมิโน่คนเดียวสองประตูครับนำเป็น สามหนึ่ง แต่ว่าเบนฟิก้าก็ไม่ท้อถอยนะครับได้สองประตูไล่มาครับจากโรมันยาเลมชุกแล้วก็ดาวินนูเนสอีกแล้วนะครับเซอร์ก็มันได้สามต่อสามนะครับแต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปหกประตูต่อสี่ครับลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบต่อไปในรอบรองชนะเลิศต่อไปได้สำเร็จเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของอีกหนึ่งคู่โคตรมันครับนึกว่าดูสงครามกลางอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหสู้กันโคตรโหดครับสกอร์เนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็จริงครับแต่ว่าใบเหลืองเนี่ยว่อนกันเลยทีเดียวครับแล้วก็มีเหลืองแดงด้วยนะครับทางฝั่งของแอตมาดริดนะครับเจ้าบ้านเนี่ยโดนกันไปครับห้าใบเหลืองแล้วก็หนึ่งเหลืองแดงนะครับซึ่งไอ้ห้าใบเหลืองนี่ไม่แปลกหรอกครับแต่ที่แปลกเนี่ยคือเดียโก้ซิเมโอเน่ครับผู้จัดการทีมของแอตมาดริดเนี่ยโดนใบเหลืองไว้ด้วยครับนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบ ทดเวลากันเป็นสิบนาทีเล่นกันไปหนึ่งร้อยนาทีเลยครับในเกมเกมนี้ทางฝั่งของซิตี้ก็ใช้ย่อยครับโดนไปห้าใบเหลืองนะครับโรดี้นาธานอาเก้มาเลสโฟเดนแล้วก็ชอคันเซโลโอ้โหเรียกว่าคู่นี้ถ้าใครได้ดูเกมเนี่ยโอ้โหมัวโซ่โตเหล่งตะลุมตุมบอลกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับสเตฟานซาวิชนี่ไม่รู้ว่าแค้นทีมเก่าหรือเปล่านะครับมันปล่อยออกมาทำไมก็ไม่รู้นะครับเหมือนโกรธเลยแล้วที่สำคัญก็คือว่าเหตุการณ์เนี่ยมาร้อนระอุในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่หนึ่งครับตอนแรกในเวลาปกติเนี่ยก็แค่สามใบเหลืองก็ไม่ได้มีอะไรครับแต่สุดท้ายครับก็เป็นแมนซิตี้เนี่ยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับด้วยสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้ในรอบรองชนะเลิศครับตอนนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไปเจอกับบียาร์เรอัลลิเวอร์พูลจะเล่นที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยจะเจอกับเรอัลมาดริดโหดมันครับซิตี้กับมาดริดนะครับเจอกันแบบนี้ซึ่งเตะกันในเกมแรกในยี่สิบเจ็ดเมษายนครับแล้วเกมสองเตะกันวันที่สี่พฤษภาคมคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับเป็นข่าวคราวของมาลายยูเวนตุสนะครับก็มีข่าวคราวว่าต้องการจะดึงตัวจอร์จินโญ่เฟโลครับแดนกลางของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาร่วมทัพนั่นเองนะครับซึ่งยูเวนตุสเนี่ยก็เคยมีข่าวคราวมาแล้วนะครับว่าพยายามจะดึงตัวจอร์จินโญ่มาร่วมทัพเพราะว่าทางด้านของจอร์จินโญ่นั้นสัญญาเนี่ยเหลือกับเพียงเชลซีเพียงเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นและทางด้านของชูอัลซานโตสครับเอเย่นของจอร์จินโญ่เนี่ยมักจะพูดตลอดนะครับว่า นักเตะของเขาเนี่ยต้องการย้ายกลับไปที่เกาโชเซเรียอาที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองครับและหนึ่งทีมที่มีโอกาสคว้าตัวจอร์จินโญ่มากที่สุดก็คือม้าลายยูเวนตุสนะครับจากการรายงานของเกาโชแมคคาโตนั่นเองนะครับมาต่อที่ข่าวต่อมาครับเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้เผยห้าแนวทางของเอริกเทนฮากหากมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เทนฮากเนี่ยจะมาคุมแมนยูอย่างเป็นทางการเนี่ยคือหลังรอบชิง เค เอ็น วี บี ครับนะครับซึ่งจะเตะกันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ครับห้าแนวทางมีอะไรบ้างใช่ไหมครับก็คือว่าวางรากฐานใหม่ให้กับสโมสรไม่ให้นักเตะมีอิทธิพลกับสโมสรมากเกินไปแล้วก็เพิ่มเรื่องความฟิตนะครับเพราะนักเตะของแมนยูไนเต็ดนั้นบางคนโหความฟิตยังไม่ถึงมากๆทีเดียวนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงการหานักเตะมาเสริมทัพนะครับคือจะไม่ซื้อนักเตะการตลาดซื้อนักเตะที่เข้ามาแล้วพร้อมเล่นได้เลยนักเตะที่ฝีเท้าที่เหมาะกับทีมจริงๆครับและก็สุดท้ายคือการปรับแก้ทัศนคติของนักเตะที่ปัจจุบันเหมือนกับเป็นกระดาษทิชชู่เปียกนั่นเองนะครับผมที่มันยุ่ยและก็ไม่ได้เรื่องซะจริงๆเลยนะครับถ้าห้าแนวทางนี้ทำได้เนี่ยแมนยูไนเต็ดน่าจะเจริญขึ้นมาแน่ๆเลยครับผมมาตอนที่อีกหนึ่งข่าวคราวครับอยู่ที่ข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเช่นเคยครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้ยังค่อนข้างลือต้องกรองกันหนักๆนะครับก็เป็นเดอะมิลเลอร์นะครับสื่อประมาณ tier สี่ tier ห้าครับรายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับป็อกบาแล้วนะครับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งค่าเหนื่อยระดับนี้ได้สร้างปัญหาให้กับห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดมากๆครับเพราะว่าหลายคนไม่ชอบทัศนคติของป็อกบาและค่าเหนื่อยขนาดนี้มันดูแพงแล้วก็โอเวอร์เกินไปจะทำให้ห้องแต่งตัวแล้วก็เพดานค่าเหนื่อยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพังอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นมีโอกาสที่จะเป็นข่าวที่แบบโหเต้าแล้วก็ลือเป็นอย่างมากครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวคราวของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแข่งบุนเดสลีกานะครับโหล่าสุดก็แหมไม่น่าเชื่อนะครับตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบสุดช็อกนะครับแต่ก็เป็นข่าวคราวที่ถือว่าแฟนบาเยิร์นอาจจะพอยิ้มได้ครับเป็นการรายงานของยานเก้ฟอร์ทอปนะครับนักข่าวชาวนอร์เวย์ได้รายงานนะครับว่าหากถ้าบาเยิร์นมิวนิกนั้นเสียโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ให้กับเจ้าทุ่มบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้เพราะเลวานนั้นจะเหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปีเป้าหมายหลักของบาเยิร์นมิวนิกคือเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนลีกเปลี่ยนอะไรเลยครับเปลี่ยนจากดอร์ทมุนด์มาเป็นบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็มาร่วมที่จะแบบโอ้โหร่วมกันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าพูดถึงเนี่ยความคมเลวานเนี่ยคมกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยอายุยังน้อยครับยี่สิบต้นๆก็จะกลายเป็นพญาเสือใต้คนต่อไปอย่างแน่นอนครับแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเอเย่นเขาคือมิโนไรโอลาที่โคตรโหดนะครับถ้าบาเยิร์นต้องการตัวนั้นบอกเลยครับว่าจะต้องจ่ายเรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่าเหนื่อยค่านู่นค่านี้ค่านั่นค่าเอเย่นเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าได้ฮาแลนด์รับรองว่าโหดอย่างแน่นอนครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันฮะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยวันนี้เลสเบลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru